ปัจจุบันนี้มันถึงขั้น ที่ สังคมเราต้องหันกลับมาดูนะครับอย่างเช่น พระภิกษุสามเณรที่อยู่ตามวัด ต่างๆนะครับ ท่านก็ตระหนักและท่านก็มองเห็นว่า ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารนะครับ อย่างเช่น วัด สีกันนะครับ ที่อยู่เขตดอนเมืองนะครับหรือวัด พุทธสยามนะชื่อจริงเนาะชื่อทางการนะครับท่านพระครู โพธิสุตาธรครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสีกันนะครับ ท่านก็ได้ ลงมือ ทำ เศรษฐกิจพอเพียงปลูกกล้วยปลูกผักปลูกผลไม้ ซึ่งในโซนนั้น เขาได้บริจาคที่ให้ท่านประมาณหลายไร่พอสมควรนะครับอยู่ไปทางที่ จะไปทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผม ฉะนั้น ก็เลยบอกกับท่านผู้ฟังว่าแม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ ท่านก็ตระหนักดีว่า ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยข้าวปลาอาหารจะลำบาก จะขาดแคลนนะครับ ฉะนั้นได้พูดคุยกับท่าน ชื่อเดิมท่านชื่อท่านพระมหาอุดม พลคำนะฮะ เป็น ถิ่นดั้งเดิมอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็พอรู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนครับปัจจุบันท่านเป็น พระมหาและก็จบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัย สงฆ์นะครับผมที่วังน้อยนะครับแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด ท่านกำลังนำพระภิกษุสามเณรนะเพื่อที่ จะปลูกผัก ปลูกอาหารและก็ สิ่งที่ได้รับมาเนี่ยนะครับผลิตผลที่ เก็บเกี่ยวเนี่ยก็นำไป ทำเป็นโรงทานนะฮะ นำ ไปทำเป็นโรงทานนะครับท่านผู้ฟังครับ เช่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญร่วมเราปุญญมโนนะครับท่านก็ กำลังลงมือทำที่ สำนักพุทธ เมตสำนักพุทธธรรมพระโสณอุตระสำนักปฏิบัติธรรมที่มาบแคนะครับท่านผู้ฟัง วันอาทิตย์ที่27นี้พวกเราก็จะได้ร่วมมือร่วมใจกัน ไป เทปูน เสา ที่จะทำอุโมงค์เพื่อปลูก สมุนไพรนะฮะไม่ว่าจะเป็น ย่านางไม่ว่าจะเป็น ภูคาไม่ว่าจะเป็น หลายๆสมุนไพรนะและก็พร้อมทั้ง พืชผักที่กินได้พวก น้อยโหนงน้อยนาอะไรที่มันเลื้อยได้นะครับก็จะให้เป็นอุโมงค์นะครับ แล้วก็ นำผลผลิตเหล่านั้นเอาไว้เป็น รองรับในอนาคตต่อไปนะครับเพราะเชื่อเหลือเกินว่าสังคมเราในอนาคตต่อไปนี้ ลำบากกันแน่นะครับในเรื่องอาหารการกินนะครับ เราเจริญทางด้านวัตถุมาสุดๆแล้วนะครับ และ มันเป็นธรรมชาติเหลือเกินนะครับที่ สูงสุดก็ต่ำสุด หลักศาสนาพุทธเราท่านบอกเอาไว้ว่า กฎอนิจจังนะฮะ อนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้นะครับท่านผู้ฟัง นะครับผม